ถึงแล้วถึงปารีสเดินไปที่ ร้านหนึ่งร้านกินกาแฟแบบนึง
ใช่ขอพักนิดนึงเพราะพี่กิ๊กก็เพิ่งลงเครื่องหนูก็เพิ่งตื่นได้แป๊บนึงค่ะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวตอนประมาณ2 ทุ่มเราก็จะ
ใช่
get ready ที่จะไป
งาน
dinner
ดินเนอร์คืน นี้
sit down dinner คืนนี้ของ Longines
ใช่ค่ะ
สวยไหม
สวย
ปารีสอากาศดีมาก
ใช่
สุดๆ ดีสุดๆ อยากให้เมืองไทยอากาศแบบนี้บ้าง
ใช่ค่ะชิลมาก
แล้ว sit down คืนนี้เป็นงานอะไรครับพี่คริส
ก็เป็นงานของ Longines ค่ะ แล้วก็เขาเหมือน welcome ให้กับแขกทุกคนที่จะไปงาน Prix de Diane พรุ่งนี้
ใช่แล้วก็เป็นตัวแบบเหมือนแนะนำคอลเลกชันใหม่ของเขาด้วยว่ามีนาฬิกาอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะได้ไปดูกันค่ะ
ก็อย่างวันนี้ของคริสก็จะใส่ตัวที่เป็นตัวที่เขาจะ launch คืนนี้ก็คือเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็มีเพชรส่วนของมิ้นก็เหมือนกัน
การก็หลอกเพจแต่เป็นรุ่นแบบ
แต่ว่า เออไม่คืนนี้
อ่าใช่คืนนี้เราก็จะได้ดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไง
ไฟเขียวเราต้องรีบข้ามก่อน
เราต้องรีบข้ามนิดนึงนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศของปารีสอยากให้
เมืองเขาสวยอะหนูชอบมาก
อย่าชนนะอย่าชนเลย อากาศดีมาก
ใช่ค่ะ นี่เมื่อคืนพี่คริสออกจากกรุงเทพกี่โมง
ตี 1
โอ้ my god
ใช่ แล้วก็ไปเวียนไป4 ชั่วโมง
โอ
ตอนอยู่ดูไบคือง่วงมาก
้ ง่วงมากจริงๆ ไปแล้วก็มานี่ต่อ
ก็มาถึงปุ๊บก็
บ่ายสอง
ถึงบ่ายสองครึ่งแต่มิ้นท์อะมาจากไหนนะ
หนูมาจากนิวยอร์ก
นิวยอร์ก
คือแบบบินมาราธอนมากพี่
เออ
คือแบบว่าโอ้ย เหนื่อยสุดๆเราก็เลยต้องไปหาอะไรเก็บกินกันเพื่อพักเหนื่อยแป๊บนึงก่อน ตอนนี้มากันกี่โมง ก่อน เดินเครื่องอะลงเที่ยงครึ่ง กว่าจะได้ออกมาก็บ่ายโมง
เดินอะไรเนี่ย อ๋อถึงก่อนพี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเอง ไล่ๆกันก็มันมีอะไรเพราะนิวยอร์กอากาศ
เออ นี่ดูดิสวยขนาดเนี้ย
สวยมากค่ะ
สวยมาก อยากให้ดู สวยมาก ถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปกันนี่มาถ่ายรูปกัน
ขอเดิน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 เลยเดินหนึ่งสองสามก่อน
ขอเดิน แค่ step ช้าหนึ่ง
สองสาม
ต้องเดินแบบแอ๊กแอ๊กด้วยป่ะ
ก่อนเกิดก่อนเกิด
กอดเกิด ดูสิตากล้องแบบว่ามีธีมด้วย
หนึ่งสอง
กอดด้วยเดินด้วยใช่ป่ะ
ได้ไปทั้งสามเลย ทำแคมเปญนี้ให้ได้นะคะ
เราเกิด
mentor
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันอีกทีตอนก่อนไปดินเนอร์นะอ๋อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยโอเค
เลยก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
แต่เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะว่า
ก็ฝากติดตาม นะคะเดี๋ยวคริสก็ลงอินสตาแกรม
บ๊ายบายค่ะ